ก่อนรับชมคลิป ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ช่องนายเต๋าที่ดินสวยด้วยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้นายเต๋าที่ดินสวยโคราช เราอยู่ที่ตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองนครราชสีมา ผมกำลังจะพาเราไปดูที่ดินขนาดหนึ่งร้อยตารางวานะครับอยู่ที่โคกกรวดนะครับ ถ้าเรามาจากถนนมิตรภาพนะครับเราเลี้ยวซ้ายตรงตลาดต้นไม้ขาออก นะครับเลี้ยวมาเรื่อยๆนะครับก็จะมา เอ่อเจอ ตรง เทศบาลโคกกรวดเมืองใหม่แล้วก็ยูเทิร์นนะครับยูเทิร์นกลับมา เพื่อที่จะตั้งลำไปที่ตรงตลาดโคกเพชรนะครับแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจะพาเราไปดูที่ดินขนาดหนึ่งร้อยตารางวานะครับที่อยู่รัศมีอยู่ ใกล้ๆนะครับสถานที่ราชการหลายที่นะครับตามผมมาเลยครับ
อืม
เราถึงแล้วครับที่ดินแปลงที่เราจะขายนะครับคือที่ดินแปลงนี้ครับ ขนาดหนึ่งร้อยตารางวานะครับ หนึ่งร้อยตาราง ตั้งอยู่บนตรงนี้นะครับ หน้ากว้างสิบหกเมตรนะครับหน้ากว้างสิบหกเมตรอีกเสาหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านนี้เลยครับ ตรงนี้เป็นทางสาธารณะนะครับกว้างมากนะครับประมาณแปดเมตร ถนนกว้างนะครับกำลังอยู่ระหว่างปรับปรุงพื้นที่นะครับแต่โดยกายภาพรวมๆแล้วนะครับที่ดินตั้งอยู่บนบริเวณ ตรงนี้นะครับ ด้านนี้นะครับ ที่ดินหันหน้าไปทางด้าน ทิศตะวันตกนะครับที่ดินหันหน้าไปที่ตะวันด้านกว้างนะครับด้านกว้างของแปลงกว้างสิบหกเมตร ด้านยาวนะครับด้านยาวคือจากด้านนี้ ไปด้านหลังนะครับ ยาวยี่สิบห้าเมตรนะครับจะเท่ากับหนึ่งร้อยตารางวากว้างเหมือนกันนะครับเราสามารถปลูกบ้านได้หนึ่งหลังและก็สามารถกลับรถในที่ดินของเราได้อีกนะครับ มานะครับดูว่าที่ดินตรงนี้นะครับจะเดินทางมาถึงที่ดินตรงนี้นะครับพิกัดตรงนี้นะครับคร่าวๆเลยนะครับ เรามุ่งหน้าออกทางกรุงเทพนะครับ ไปทางถนนมิตรภาพขาออกนะครับ จะเจอตลาดต้นไม้นะครับตลาดต้นไม้จะมีสองฝั่งฝั่งขาเข้าและฝั่งออกขาออกนะครับให้เราชิดซ้ายเลี้ยวไปตรงตลาดต้นไม้ขาออก จังหวัดนครราชสีมานะครับก่อนถึงโรงพยาบาลเทพรัตน์หนึ่งกิโลนะครับเราจะเห็นตลาดต้นไม้เราเลี้ยวเข้ามาเลยนะครับเลี้ยวเข้ามาอีกประมาณ หนึ่งกิโลนิดๆนะครับแค่หนึ่งกิโลนิดๆถนนกว้างมากเลยแต่ถ้าตรงไปนะครับมันจะไปมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับ เรายูเทิร์นตรงด้านหน้าเทศบาลโคกกรวดเมืองใหม่นะครับเราจะเห็นสังเกตง่ายๆเห็นไดโนเสาร์นะครับที่จะเป็นแลนด์มาร์คเป็นจุด สนามเด็กเล่นนะครับให้เรายูเทิร์นตรงนั้นนะครับยูเทิร์นตรงนั้นกลับมา กลับเข้ามาตรงถนนนะครับแล้วเรามาอีกจุดหนึ่งนะครับจุดที่สำคัญก็คือศูนย์อนามัยแม่และเด็กหรือว่าศูนย์อนามัยที่เก้าจังหวัดนครศรีมานะครับทางตรงนั้นนะครับจะเป็นถนนคอนกรีต ผมอยากให้เราเข้าด้านนั้นนะครับเข้าด้านนั้นแล้วก็ ตรงเข้ามาอีกประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับเราก็จะเจอบ้านจัดสรรนะครับกำลังทยอยขึ้นตรงตรงหน้าปากซอยนะครับกำลังจะทยอยขึ้นแล้วก็เลี้ยวขวามาอีกนะครับประมาณสองประมาณสามร้อยเมตรนะครับ เราก็จะเจอตรงนี้เลยนะครับสังกะสีสีฟ้าๆเนี่ยนะครับ ก็คือที่ดินผมจะอยู่ตรงหน้านะครับปากทางเข้าเลยไฟฟ้าจุดสุดท้ายถึงตรงนั้นนะครับหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ก็จะมาเจอที่ดินตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับจากจุดตรงนี้นะครับถึงหลักเสาไฟฟ้านะครับถึงเสาไฟฟ้าถึง ก็จะประมาณหนึ่งร้อยเมตรนิดๆนะครับซึ่ง ไม่ไกลเลยถ้าเราจะขยายสาธารณูปโภคมาถึงที่ดินตรงนี้อีกนิดนึงใช้เงินอีกนิดนึงนะครับใช้ทุนอีกนิดเดียวก็จะจะได้ที่ดินปลูกบ้านหรือทำบ้านสวนในเมืองที่พิกัด อยู่ใกล้โรงพยาบาลอยู่ใกล้โรงเรียนเตรียมอุดมน้อมเกล้านะครับหรือว่าจะเป็น ศูนย์อนามัยแม่และเด็กและอีกจุดหนึ่งคือท้องฟ้าจำลองซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวถ้าใครดูคลิปวิดีโอแล้วนะครับสนใจชอบนะครับอยากซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับไว้ปลูกบ้านหรือเก็งกำไรนะครับ ให้โทรมาเลยนะครับเบอร์ผมเองนะครับเต๋านะครับศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้านะครับหรือเพิ่มเพื่อนตรงช่องในไลน์นะครับก็จะเด้งเข้ามาเลยนะครับทักทายโทรคุยกันได้นะครับโทรคุยกันกันได้ราคา ที่ผมเปิดนะครับหนึ่งร้อยตารางวานะครับ ห้าแสนสองหมื่น บาทนะครับหนึ่งร้อยตารางวา ห้าแสนสองหมื่น บาท นะครับ ค่าใช้จ่ายค่าโอนภาษีธรรมเนียมทุกอย่างนะครับ ดูแลให้หมดนะครับ โอเคครับสำหรับผมนายเต๋าที่ดินสวยโคราชนะครับ มีที่ดินมานำเสนอให้ท่านทุกท่านได้นะครับคร่าวๆประมาณเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้สวัสดีครับ